เตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ แนวทางที่ให้สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลประเทศเวียดนามเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณี สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกครับก็ยินดีต้อนรับครับเช่นเดิมครับเช้าวันนี้ฮานอยพิเศษครับ เราก็จะมีเด่นล่างสูตรใหม่ครับ 16 เมษายน 2563 เมื่อวานก็สิ้นสุดการเดินทางครับสำหรับเด่นล่างสูตรเก่าเล่าใหม่นะครับสูตรเก่าเล่าใหม่เมื่อวานนี้เราหลุดครับ หลุดสิ้นสุดการเดินทางที่4ดาวทำสถิติมา4วันติดต่อกันแล้วนะครับที่ลงคลิปเรา12วันติดแล้วก็ หลุดแล้วครับสูตรนี้นะครับจะเปลี่ยนเป็นสูตรใหม่นะฮะเมื่อวานนี้15 เมษายน โอเคครับสูตรใหม่เรา16 เมษายน 2563 จะเป็นอย่างไรเริ่มต้นใหม่ครับนับดาวกันใหม่ เรามาดูกันนะครับผมจะใช้สถิติ7งวดครับ ประมาณนี้นะครับแต่ผมจะตัดมาแค่4งวด เพราะว่าตอนท้ายผมจะทำสรุปเป็นจับคู่เป็น2ตัวล่าง นะครับเราจะได้เป็น2ตัวล่างจับคู่กับเลขวิน100สูตร โอเคครับแล้วก็ถ้าเกิดท่านเพื่อนสมาชิกถ้าอยากดูฮานอยอื่นๆนะฮะทดแทนหรือ BP หรือสลักความสินนะครับ ก็ เข้าไปได้ที่ @KTV Channel นะครับ @KTVCHANNEL โอเคนะครับที่ไลน์ตรงนี้ ไลน์ ID 16 เมษายนวันนี้ครับ อากาศสดชื่นแจ่มใสครับเราเข้ามาดูสูตรของเราว่ากันไป ฮานอยพิเศษ เมื่อวานนี้มีฮานอยทดแทน3ตัวบนเข้าตรงๆเลยนะครับทั้งหมด6ชุด7 8 9ชุดนะครับ1ชุดเข้ามา3ตัวบนตรงก็ดีใจด้วยนะครับสำหรับเพื่อนสมาชิกถ้า ติดตามนะครับในแผ่นแนวทางของเรา โอเคครับเรามาว่ากันเด่นล่างก่อนนะครับเราจะสถิติเด่นล่างก่อน เราใช้หลักหน่วยครับ ไปบวก1 2 1คงที่สถิติ7งวดครับขอย้ำอีกครั้งแต่เราจะถอยหลังไปแค่4งวด เริ่มจาก11เมษายนเฟ้นหา12เมษายนนะครับหลักหน่วยเลข8บวก1ได้เลข9 9เดินหน้า2เป็น11ใช้เลข1 1เดินหน้า1ได้2 9 1 2นี่นะครับ9 1 2ออกอะไรครับออก1 1นะ1 1เลข1ก็เข้ามา ไม่มีปัญหานะครับงวดต่อมา เพราะเป็นเลขเบิ้ล งวดต่อมาครับหลักหน่วยเลข6บวก1ได้7เดินหน้า2 9 9บวก1เป็น10ใช้เลข0 7 9 0ออก95ครับเลข9เข้าตำแหน่ง10ล่าง 14 เมษายนนะครับ เลข 6 เหมือนเดิม บวก 1 เลข7เนี่ยมีเลข6กับ8 6กับ8นะครับสวยงามนะครับหลักหน่วย นะครับ8กับ6ออกบ่อยมากเลยนะครับหลักหน่วยนะครับเด่นล่างนะครับ หน่วยล่าง ไอ้นี่หน่วยบนครับหน่วยบนนะครับเราใช้หลักหน่วยบนนะครับเฟ้นหาเด่นล่างนะฮะโอ้ไปสับมาหลักหน่วยบนเฟ้นหาเด่นล่างครับหลักหน่วยบนเนี่ยออก8กับ6ครับ8 6 6 8 6นี่5งวดย้อนหลังนี่ครับ หลักหน่วยถ้าใครจะปักหลักก็ลองสังเกตดูดีๆนะครับ โอเคครับมาว่ากันไปงวดต่อมาหลักหน่วยเลข6ครับบวก1เป็น7 7บวก2เป็น9 9บวก1เป็น10ใช้เลข0 7 9 0 6 0 5ครับ0เข้าตำแหน่ง10ล่าง แล้วก็มางวดนี้ครับ เราจะได้เป็น8บวก1เป็น9 9บวก2 11ได้เลข1 1บวก1เป็น2 9 1 2ออก7 9ครับ9เข้าตำแหน่งหน่วยล่างโอเคครับนี่แหละครับสถิติมันก็ยังไม่ผิดพลาดแล้วก็เดินหน้าต่อเนื่องไป เดี๋ยวตอนท้ายเราค่อยไปดูบินกันนะครับดูในคอมพิวเตอร์ โอเคครับหลักหน่วยเลข6บวก1ได้7 7บวก2ได้9 9บวก1ได้10ใช้เลข0 7 9 0วินที่เราดูในโปรแกรมมันรันมา100สูตรนะครับได้เป็นเลข7 2 1 6 5 0 3 7 2 1 6 5 0 3จะเห็นว่ามีเลข7ครับตรงกันตัวแรก เลข0ตรงกันตัวที่2นะครับมี7กับ0ตรงกันเพราะนั้นผมจะเอา7กับ0เป็นหลักนะครับเป็นตัวไปจับกับตัวอื่นนะฮะจับกับตัววินตัวอื่นนั่นคือลักษณะที่ผมจะลองแนวทางการวิเคราะห์แบบนี้ โอเคครับตอนแรกเราผมก็ให้เครดิตตรงนี้เป็นก่อนเป็น 79 70 90นะครับ3ตัวหลัก ส่วนต่อมาเราก็จะมาจับมันเป็น 77 72 71 76 75 70 73นี่นะครับ แล้วก็เป็นเลข0นะครับ07 02 01 06 05 00 03ก็จะได้เป็นตัวเลขชุดตามนี้ครับ อย่าลืมการเลขเบิ้ลนิดหนึ่งนะครับ77 99 00ช่วงนี้ออกบ่อยมากนะครับไม่ว่าจะเป็น สลากหุ้นนะครับหวยหุ้นแล้วก็ไม่ว่าจะเป็น ฮานอยนะครับก็ออกบ่อยพอสมควรสำหรับเลขเบิ้ลนะครับโอเคครับสำหรับ2ตัวล่างสูตรใหม่ ฮานอยพิเศษ16 เมษายนนะครับก็ เรียบร้อยแล้วครับตามนี้ Line ID ครับ @KTV Channel นะครับถ้าท่านไม่ชอบเลขบินนะครับเอาไปจับกับเด่นประจำวันเราก็จะมีเด่นประจำวันในที่ Line แอดในทุกๆวันนะครับจันทร์ถึงจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์7วันนะครับมีครบหมดนะครับทำถอดแบบจากแผ่นเขียวข้อมูลนะครับจะอัปเดตประมาณ6เดือนครั้ง ส่วนใหญ่ประมาณนั้นนะครับ จะประมาณ6เดือน6เดือนจะเปลี่ยนหน่อยทีหนึ่งหรือไม่ก็อาจจะ3เดือนนะครับเปลี่ยนใหม่ครั้งหนึ่งนะครับก็ลองดูก่อน ส่วนฮานอยน่าจะเป็น3ถึง6เดือนนะครับก็ลองดูว่าจะเปลี่ยนไม่เปลี่ยน ลองดูเพราะยังไม่เริ่มนะครับฮานอยนี่จะเริ่ม จริงๆถ้าจะมันทดแทนวันที่15หรือ19นี่นะครับโอเคนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ เมื่อกี้ผมลืมไปครับผมลืมให้ดูตรงบินนะครับบิน100สูตรนะครับเดี๋ยวนะฮะ โอเคครับนี่ครับเด่น10หน่วยล่างก็คือ2ตัวล่างนะครับเรามาดูตรงนี้ครับอันนี้ก็เป็นตัวเลขเดิมนะครับเรามาดูตรงนี้เลยนะครับสรุปนะครับจากสูตรทั้งหมด100สูตรนะครับเราได้เป็นเลข7นะครับ 80% จาก800สูตรก็80สูตรนะครับมีเลข7 79สูตรมีเลข2 75สูตรมีเลข1แล้วก็ 75% เนี่ยเป็นเลข6ครับ เลข5เลข0เลข3เลข4เลข8เลข9เลข9น้อยสุดนะครับ เราก็ตัดมาตรงนี้นะครับ เอามาดูสัก7ตัวก็จะเป็นเลขอะไรครับ7216503ครับ7216503นี่นะครับท้ายสุดมันจะเป็น489โอเคครับอันนี้ก็คือ เลขบินเราที่เราจะใช้กับ2ตัวล่าง โอเคครับก็เมื่อกี้นี้ก็พอดีลืมไปก็มาเพิ่มตอนท้ายนิดหนึ่งนะครับนี่คือบิน7216503นะครับมาจับคู่กับเลขเด่นล่างเราก็ได้เป็นเลขชุดตรงนี้2ตัวล่าง พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ ท้ายนี้ก็ฝากคำเตือนไว้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ขอบคุณครับท่านผู้ชมเพื่อนสมาชิกที่สละเวลาเข้ามาเยี่ยมชม KTV หวยฟรี Channel นะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับเนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ แนวทางที่ให้เราสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลประเทศเวียดนามเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีไม่มีใครทราบได้นะครับว่าผลการออกสลากจะเป็นตัวเลขอะไรเพราะเป็นเรื่องของอนาคตอันนี้ต้องเข้าใจด้วยนะครับตอนนี้เป็นการรวบรวมสถิติเพื่อนำเสนอ ให้ท่านใช้เป็นแนวทางในการตัดสินใจ ครั้งครับก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามชมพบกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้สวัสดีครับ